เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมเอง ครอบครัวที่เคยสงบสุข จนกระทั่งมันเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา แม่ของภรรยาผม แม่สายทอง เดิมทีเป็นคนแข็งแรง ขาขายเก่ง และเป็นเสาหลักของบ้านอย่างแท้จริง แต่เมื่อสิบปีก่อน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล มันเริ่มต้นจากของเล็กๆชิ้นหนึ่ง ศรีผึ้ง แม่ได้มันมาจากแม่ค้าหาบเร่คนหนึ่งที่ตลาด เธอบอกว่ามันเป็นศรีผึ้งเมตตามหานิยม ทาแล้วจะค้าขายดีมีกำไร แม่เชื่ออย่างนั้นจึงนำมาบูชาไว้บนหิ้งพระ และใช้มันทาปากทุกเช้าก่อนไปเปิดร้าน ช่วงแรกทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นจริงๆ ลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสาย แต่แล้วสิ่งผิดปกติก็ค่อยๆ คืบคลานเข้ามา ครั้งแรกที่แม่มีอาการ ผมจำได้ติดตา คืนนั้นเรานั่งกินข้าวกันอยู่ จู่ๆแม่ก็วางช้อนลง แล้วนั่งนิ่ง ดวงตาแข็งทื่อจ้องมองไปที่ผนังว่างเปล่า ใคร ใครเรียกกู แม่พูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าที่ไม่ใช่เสียงของตัวเอง พวกเรามองหน้ากันเลิ่กลั่ก แต่เพียงครู่เดียวแม่ก็กลับมาเป็นปกติ แล้วก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้น อาการของแม่หนักขึ้นเรื่อยๆ บางวันแม่จะลุกขึ้นมาโวยวายกลางดึก พูดจาหยาบคายด้วยเสียงของผู้ชาย บางครั้งก็มีพละกำลังมหาศาล จนผมกับพ่อตาจับไว้ไม่อยู่ ที่น่ากลัวที่สุดคือ บางคืนแม่จะเดินไปที่ครัว หยิบของสดๆ อย่างเนื้อหมูขึ้นมากินดิบๆ อย่างเอร็ดอร่อย พร้อมกับแสยะยิ้มให้พวกเราที่มองดูด้วยความหวาดผวา สิบปีเต็ม เราหมดเงินไปกับการจ้างหมอผีและคนทรงนับไม่ถ้วน แต่ละคนเข้ามาทำพิธีแล้วก็กลับไป ทิ้งไว้เพียงความหวังที่ว่างเปล่า และอาการของแม่ที่ยังคงเหมือนเดิม มันที่สิงแม่อยู่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน มันบอกผ่านร่างของแม่ว่า กูชื่อแตน กูจะอยู่ที่นี่ บ้านนี้สบายดี มีข้าวกิน มีคนดูแล กูไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง เราหมดสิ้นหนทางและได้ยินชื่อของหมอปลา เราติดต่อทีมงานไปเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่คว้าไว้ เมื่อหมอปลามาถึงบ้าน บรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันที มันในร่างแม่ตื่นตัวทันทีที่เห็นหน้าหมอปลา มึงมาทำไม เสียงนั้นตวาดลั่นบ้าน ร่างของแม่ดิ้นรนอย่างรุนแรง หมอปลาไม่ได้ถือสายสิญจน์หรือมีดหมออย่างที่เราคิด เขาแค่นั่งลงตรงหน้าแม่แล้วจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคู่นั้น การต่อสู้ทางสายตาเกิดขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน มึงเป็นใคร มาจากไหน หมอปลาถามเสียงเรียบ กูบอกแล้วไงว่ากูชื่อแตน กูชอบที่นี่ มีคนปรนนิบัติ ไม่ต้องลำบาก การสนทนาอันน่าขนหนลุกดำเนินต่อไป แต่แล้วหมอปลาก็ทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิด เขาหยุดถามเรื่องผี แล้วหันมาถามพวกเราแทน แม่แกเป็นโรคอะไรประจำตัวบ้าง กินยาอะไรอยู่ไหม ก่อนจะมีอาการครั้งแรกแกไปทำอะไร ไปหาหมอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ พวกเรางุนงง แต่ก็ตอบไปตามความจริง หมอปลานั่งฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะหันกลับไปมองแม่ที่เริ่มสงบลงแล้วถอนหายใจยาว ครอบครัวคุณน่ะ ไม่ได้สู้กับผีมาสิบปีหรอก หมอปลาพูดขึ้น แต่พวกคุณกำลังสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างหาก เขาสรุปว่าอาการทั้งหมด ทั้งหูแหวว ภาพหลอน พฤติกรรมก้าวร้าว มันไม่ใช่ผีที่ไหนเลย แต่มันคืออาการแทรกซ้อนของโรคไตที่แม่เป็นอยู่โดยไม่มีใครรู้ เมื่อไตทำงานผิดปกติ ของเสียในร่างกายก็สูงขึ้น จนส่งผลต่อสมอง ส่วนศรีผึ้งนั่น มันก็แค่ความบังเอิญที่ทำให้พวกเราหลงทางไปในความมืดมิด แห่งความเชื่อมานานถึงสิบปี วันนั้นไม่มีพิธีกรรมไล่ผี ไม่มีหยดน้ำมนต์ มีเพียงความจริงที่เจ็บปวดและตาสว่างในเวลาเดียวกัน ผีที่ชื่อแตนไม่เคยมีอยู่จริง สิ่งที่สิงแม่ของผมมาตลอดสิบปี ไม่ใช่วิญญาณร้าย แต่เป็นโรคร้ายที่เรามองไม่เห็นมันด้วยตาเปล่าต่างหาก สวัสดี